หอยจะหวานต้องอวบ
หอยเละ <laughs> พี่ก็นอกเรื่องหรือเปล่า หอยจะหวานต้องอวบนะท่านผู้ชม
ครับครับ
ถ้าหอยไม่อวบแสดงไม่หวาน <laughs> เห็นกลมๆงี้ ไม่ใช่มีทบอล ทอดมัน ทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้งที่ไม่ธรรมดา ต้มส้มปลากระบอก นี่ปลากระบอก ของแท้แน่นอน ตัวกำลังดีแล้ว นี่พริกลอยมาเต็มเลยเนี่ย ต้มส้ม ของแท้มีไข่ด้วยเห็นไหมนี่ อันนี้จริงตักเลย อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีหมวดโลบ มีหมวดโลบ ครับ จากกรุงเทพมา สองร้อย กว่ากิโล ก็ถึงร้านท่าเรือลุงหมีซีฟู้ดเป็นๆเลยครับ วันนี้เราจะตามรอยคุณชายนะครับ มาชิม อาหารทะเลสดๆ คลองตาสัง คุณชายเขากินมาหลายเมนูนะครับ แต่วันนี้เนี่ย มีพิกัดใหม่ความอร่อยคือทอดมันไส้ปู อันนี้เป็น rare item เมนูใหม่ ทอดมันปกติยังมีไส้ปูปูอยู่ข้างในอ่าแล้วก็มีหมึกกระตอยคั่วน้ำปลา อันนี้ก็ อันนี้อะไรเป็นแบบ signature ของร้านมาก ใครมาก็ต้องสั่ง แล้วก็ปูนิ่มทอดกระเทียม ปูนิ่มทอดกระเทียมที่นี่ไม่ธรรมดาเขาบอกว่าทอดแบบกรอบดึงดังดึงดังดึงดังกรอบกรุบกรอบกรุบเลยนะครับ แล้วก็ต้มส้มปลากระบอกอันนี้ อยากกินเป็นการส่วนตัว เพราะว่าอาหารทะเลวัตถุดิบที่นี่สดใหม่ สดใหม่จริงๆนะฮะ แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างนึงเลยคือกุ้งลายเสือคั่วพริกเกลือ อันนี้กุ้งลายเสือนะครับ ไซส์ไม่กี่ตัวโลนะครับ ใหญ่ๆ เป้งๆ เนื้อนี่กรึบกรึบกรุบกรุบรสชาติแซ่บแน่นอนครับ ตามไปชิม ชิมตามคุณชายครับท่าเรือลุงหมีซีฟู้ดคลองตาสัง จันทบุรี วันนี้เราอยู่ที่ร้านท่าเรือลุงหมีซีฟู้ดนะครับ อันนี้อยู่กับตัวจริงเสียงจริงลุงหมีนะครับ หรือว่าพี่รุ่งโรจน์วงเวียนนะฮะ บอกอายุได้ไหมอะพี่
ได้ครับได้
เอ่ออายุเท่าไหร่ละ
ปี ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด
ครับ
ประสบการณ์ทำร้านอาหารมากี่ปีแล้วพี่
ก็ตั้งแต่ปีสี่แปดครับ
ตั้งแต่สี่แปดไปนับเอาเองนะยี่สิบสามสิบปีมีแน่นอน ถามว่าประสบการณ์ร้านอาหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึง แต่ว่า ในการเปิดร้านอาหารสิ่งสำคัญคือวัตถุดิบใช่ไหมพี่ โดยเฉพาะอาหารทะเลต้อง
ใช่ วัตถุดิบครับแล้วก็อ่าต้องสดครับผม
ต้องสด
และของที่ใช้จะต้อง แท้อย่างเช่นมะนาวอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ
พริกก็ใช้พริกขี้หนูสดครับพริกขี้หนูสวนเนี่ยครับ
อืม จะหอมทำน้ำจิ้มทำอะไรเงี้ย
ครับ
ซีฟู้ด
ครับ
ของพี่นี่วัตถุดิบเนี่ย หลักๆของที่นี่เป็นแหล่งด้วย มีอะไรบ้างครับพี่
เอ่ออย่างเช่นของชาวบ้านที่ได้มาเนาะก็จะมีพวก
อ่า
หอยนางรม
อืม
ปูทะเล
อืม
ปลาเก๋า แล้วก็อย่างเช่นกั้งเนี่ยครับเป็นกั้งตั๊กแตน
อืม อืม
กั้งกระดานนะครับที่ชาวบ้านหาได้
ครับ
เมนู signature ของร้านนะครับก็จะเป็นพวกหมึก หมึกกระตอยคั่วน้ำปลา
อืม
อ่าแล้วก็ปูนิ่มผัดมะนาว
อืม
ทอดมันกุ้งไส้เนื้อปู
อืมทอดมันกุ้งมีไส้เนื้อปูอีก
ครับอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ลงอ่ะ
rare item
ครับครับ
ต้องสั่ง
ครับ
เออ
อ่าแล้วก็จะมีกุ้งลายเสือคั่วพริกเกลือ
ครับ
ครับอ่าเมนูสี่อย่างเนี้ครับที่ว่าลูกค้าจะสั่งกันบ่อย
อืมเห็นมี
ครับ
ในเพจนี่ลุงหมีนี่จะโพสต์อยู่เรื่อยๆว่าเอ้ยวันนี้ได้อะไรมาวันนี้มีอะไร
อ่าอันนั้นเป็นเมนูพิเศษ
บรรยากาศนี่ตรงนี้นี่คือคลองคลองตาสังใช่ไหมพี่
ใช่ครับครับ
คลองตาสังจะเห็นแล้วเนี่ยดูอันนี้มีเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรอยู่ไหมพี่
อ่าคลองนี้ทั้งคลองเลยครับจะเป็น เลี้ยงหอยนางรม
เลี้ยงหอยนางรมเป็นหลัก
เป็นหลักครับ
หอยที่นี่หอยนางรมที่นี่มันตัวใหญ่ตัวเล็กหรือตัวยังไงพี่มัน
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ตัวเล็กแต่ว่าเนื้อแน่น
อ่า อ่า
หวาน
ครับ
อันนี้คือหลักๆอวบอวบ
หลักๆอ่าใช่
อว
<laughs> ใช่ใช่
บ ที่นี่จะอวบอวบ
หอยหอยจะหวานต้องอวบ
หอยเล็ก <laughs> พี่ก็นอกเรื่องหรือเปล่าหอยจะหวานต้องอวบนะท่านผู้ชม
ครับครับ
ถ้าหอยไม่อวบแสดงไม่หวาน <laughs> เอาละ ส่วนพวกปลาไม่ต้องพูดถึงเพราะปลาถึงจะเป็นอย่างปลากระพงนี่มีทั้งกระชังแล้วก็
ครับ อ่าปลาบ่ออ่าปลาบ่ออ่า
ทะเล อืมปลาบ่อ
ครับ มีทั้งกระชังและปลาบ่อส่วนปลากระพงใหญ่ที่ว่าทำเนื้อส่วนมากจะเป็นปลาธรรมชาติ
อืม
ก็ตัวสี่โลห้าโลขึ้นไป
เราจะเอามาทำอะไรไหมพี่ที่ร้านเนี่ย
เอาอันนี้เอาทำเนื้อไว้ต้มยำทำอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือแต่ถ้าตาปลาบ่ออะไรจะเป็นทอดเป็นอะไรไป
อ่าจะเป็นอ่าจะเป็นปลาทอดราดน้ำปลานึ่งมะนาวอะไรเงี้ย
จุดขายของร้านเรานี่เป็นยังไงมั่ง
จุดขายก็คือความอร่อยครับพี่
เอ้
อ่าแล้วก็ความ
ความอร่อยต้องมา
อ่าแล้วก็จริงใจกับลูกค้าอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
ร้านส่วนมากนะครับถ้า อร่อยไม่อร่อยเนี่ยเขาบอกว่า คนในพื้นที่กินหรือเปล่าของลุงหมีนี่โอ้โหคนพื้นที่กินเยอะ
อ่าใช่ครับจะเป็นคนในพื้นที่
แสดงว่าในพื้นที่เนี่ยรสชาติต้องดีแถมราคาไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
ราราคาก็เป็นธรรมเป็นธรรม
เป็นธรรมเป็นธรรมเป็นธรรม
ครับเป็นธรรม
ได้แม่ครัวนี่แม่ครัวจากไหนเนี่ย
ก็ ไม่ครัวก็คือแฟนเหมือนเดิมอะครับแฟน
นี่ก็คือแฟน
เออลูกสาวลูกสะใภ้
แฟนลุงหมีแฟนลุงหมี
ครับ คือกันเราทำกันในครอบครัวเหมือนเดิมอะครับ
อืม ชิมตามคุณชายครับอร่อยที่ท่าเรือลุงหมีซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวจะแนะนำ อันนี้ signature ประจำร้าน เมนูใหม่ล่าสุด เห็นกลมๆอย่างงี้ไม่ใช่ meatball ทอดมันกุ้งยัดไส้ปู rare item signature ร้านท่าเรือลุงหมีเมนูใหม่ล่าสุด สุดซิงซิงติงติงตงเดี๋ยวเรามาชิมกัน อย่าให้ช้าชิมเลยดีกว่า ร้อนๆมาร้อนๆเอานี่นะเดี๋ยวจะชำแหละ ว่ามันนี่ ปึ๊บ นี่โทษ เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหมควันขึ้นเลยนี่ กุ้งนี่ กุ้ง นี่ปูหูปูเพียบเลยอะ เอานะ เราจะฝ่าความ ร้อนของมันไปได้ไหม ต้องมาชม โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม นี่ไม่ธรรมดา นี่ มันน่ากินขนาดไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันของแท้เลยนะเนี่ย rare item หอมเนื้อปูสดใส เอานะ ไม่ไม่จิ้มนะครับ ตัวเนื้อทอดมันหนึบ กรอบนอก เนื้อทอดมันหนึบ แล้วมาเจอเนื้อปูให้อีกเนี่ย ฟินแน่นอน อันนี้ ห้ามพลาด ยังไงก็ต้องสั่ง เด็กๆน่าชอบ แต่ตอนนี้ร้อนมากเลย ข้าวผัด ข้าวผัดทะเลจานใหญ่ มันจะไม่ทะเลได้ไง ในเมื่อเรามาทะเลเราต้องสั่งข้าวผัดทะเล หมึก กุ้ง มาเต็ม ผัดมาแบบแห้งๆ เมื่อกี้กินทอดมันไปแล้ว ขอข้าวผัดตามหน่อยอุ้ยมีเนื้อปูด้วยนะ เนื้อปูแทรกมา มาแต่ละอย่างร้อนๆทั้งนั้น อาหารมาเร็วมาก สั่งปุ๊บแทบจะวิ่งมาถึงโต๊ะเลย หืมผัดได้แห้งมาก ขอโทษนี่ของแท้มะนาว ต้นหอม แตงกวาพร้อม อร่อยอ่ะ ขออีกคำนะ น้ำปลาพริกหน่อย อื้อหือ อืม อร่อยเด็ด เดี๋ยวขอน้ำอะไรนิดๆเมนูต่อไปเลย ต้มส้มปลากระบอก นี่ปลากระบอก ของแท้แน่นอน ตัวกำลังดีแล้วนี่พริกลอยมาเต็มเลยเนี่ยต้มส้มของแท้มีไข่ด้วยเห็นไหมนี่ อันนี้จริงตักเลย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีหมวดโลภ มีหมวดโลภเห็นไหมไข่ไข่ไข่ ไม่ว่ากันนะ ไหนๆจะมาชิมแล้วต้องชิมให้ถึง โอเค อืม เดี๋ยวจะซดลองซุปก่อนนะ อืมเครื่องเข้มข้นมากเลย ของแท้มาก ใครไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องกินพริกเข้าไปนะครับเป็นลูกโดดลอยมา แต่เราจะไม่กินได้ยังไงเล่าเพราะว่ามีไข่อยู่อย่างนี้แล้วนะ เห็นไหม ไข่ เอานะ อืม เพลินมากเลยอันเนี้ย เจริญอาหาร ปลาสดมากเลย ไข่ก็ดี น้ำซุปลงตัวมากเข้มข้น ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับเนี่ย จานต่อไปนี่ดีกว่าเขาบอกว่าอันนี้มาก็ต้องสั่งเหมือนกัน ปูนิ่มทอดกระเทียม เขาบอกว่ากรอบฉ่ากรอบฉ่าไหนลองเทสความความกรอบดิ ได้ยินไหม ก๊อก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 เลยนะ เอานะ เนี่ยกรอบแน่ น้ำจิ้มหน่อย อันนี้น่าจะเป็น ใบกะเพรานะ ทอดกรอบมาด้วย ครับอ่ะ ลองนะครับ อยากกินเลยนี่ อยากกินแต่ทอดมันกุ้งใช่ไหม ไม่ได้แล้วล่ะ อยากกินต้องมาท่าเรือลุงหมีซีฟู้ดคลองตาสัง ร้านเขาเป็นสไตล์บ้านๆทำกันแบบครอบครัวแต่ว่าวัตถุดิบสดเนี่ยทะเลเลยทะเลจ๋าเลยเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นคลองต่อทะเลไปเลย เอานะไม่เข้าปากก็ที อืม นี่เหรอ กรอบเงี้ยกรอบจัด เมนูเนี้ย รู้สึกคุณชายไม่ได้ลองมาชิมหรอก เราได้ชิมก่อนคุณชาย คุณชายต้องตามเราบ้างนะนะมาชิมตามคุณชายคุณชายต้องตามชิมคุณชายแล้ว โอเคคราวนี้เมนูสุดท้าย อันนี้แหละเมนูนี้แหละครับ หมึกกระตอยคั่วน้ำปลา เอายังไม่ท้ายนี่ยังมีนี่เดี๋ยวอันนี้ก่อน คุณชายแนะนำไว้คุณชายตลอนชิมนะฮะในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแนะนำไว้ว่าหมึกกระตอยคั่วน้ำปลาทีเด็ดมากเลย มาก็ต้องสั่ง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเด็ดยังไง ดูนะ หมึกกระตอย ปึ๊บในในหมึกกระตอยนี่ต้องมี ต้องมีอะไรอ่ะไข่ เนี่ย นี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ มีไข่มีไข่ มีไข่ทุกตัว เพื่อไม่ให้เสียการทรงตัว กินเปล่าๆก่อนเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ครับ อืม อือ เมนูจะบอกว่าคั่วน้ำปลาแต่มันไม่ได้เค็มเลยนะ มันกินเล่นได้เลยอ่ะ เพลินมากเลย เนื้อก็กรอบน้ำลายไหลอะกินน้ำลายเอื้อเอื้อกันใช่ไหม เนื้อมันหนึบหนึบกระหมึกอ่ะ มันมีไข่อยู่ข้างในไข่ข้างในยิ่งหอมหนักคั่วน้ำปลานิดๆให้รสเลย นี่แบบธรรมดาไปแล้วขอแบบแซ่บ แบบแซ่บก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาไป นี่ ใครหลายคน เอฟ ซี น้ำจิ้มซีฟู้ด มันต้องโดน เอายัง เอานะ อื้อหือ เฮ้ย กินเปล่าๆว่าอร่อยแล้ว กินน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดยิ่งโดนมากเลย และคราวนี้ก็มาถึงเมนูสุดท้าย อิ่มแป้แล้ว แต่ยังไม่อิ่มใจ นะ ต้องเอาให้เต็ม กุ้งลายเสือนี่ คั่วพริกเกลือ โคตร อันนี้ช้อน ดูดิ ตัวยาวเท่าช้อนเลยนะเนี่ย เพราะนี่มันหดแล้วเนี่ย ดูครับเนี่ย เอานะ ปึ๊บ เนื้อหนึบมาก หนึบแน่น เต็มเต็ม โอ้ดูเนี่ย ใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตักคำใหญ่นะ เอาเอาแต่พอเหมาะ เอาแต่พอเหมาะ เอานะ อันนี้ก็ต้องลอง อืม คือทุกอย่างกินกับเปล่าๆอร่อยหมดเลยอ่ะแต่อันเนี้ย คิดถึงน้ำเก๊กฮวยอีกแล้วเนี่ย ไม่ไม่ได้เลย กุ้งลายเสือคั่วพริกเกลือ ถ้าได้น้ำเก๊กฮวยนะเบาๆบรรยากาศอย่างนี้นะพระอาทิตย์ตกๆนะ เย็นๆนะแล้ววันนี้นะอุณหภูมิ เย็นด้วย มันน่าโดนมันน่าโดน มันน่าโดนจริงน้ำเก๊กฮวยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาละครับ สุดท้ายแล้วก็ฝาก ติดตามช่องด้วยครับ ชิมตามคุณชาย U-mass Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ครับฝากร้านลุงหมีซีฟู้ดด้วยนะครับ ที่ถือในมือนี้ก็จะเป็นกุ้งลายเสือคั่วพริกเกลือ ปูนิ่มทอดกระเทียม เปิดเก้าโมงเช้าครับถึงสามทุ่มหยุดทุกวันอังคาร อาหารสไตล์บ้านๆครับทำกันเองในครอบครัว รสชาติถูกปากแน่นอนครับผม